เฮ้ย ท่าเรือเว้ย
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูลูกเซฟสวยๆของผู้รักษาประตูทั้งสองคนของการท่าเรือกันนะครับ นั่นก็คือวรวุฒิ ศรีสุภาและรัตนัย ส่องแสงจันทร์ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ศาสลักเปิดปั่นมาเสาแรกได้ดีดโอ้โหแล้วมาจะตามซ้ำนี้ก็ไม่ได้ครับจังหวะได้ลุ้นของบุรีรัมย์ครั้งแรกแต่ว่าติดเซฟรัตนัยครับ
พื้นเนี่ยผู้เล่นของบุรีรัมย์ถึงโวยวายกันนะครับดูว่ามีอะไรครับ โรเชล่านะครับดูที่โรเชล่าครับ น่าจะลำตัวแล้วครับ
จังหวะสวนอย่างในพื้นที่มีมากัน 4-5 คนดูว่าเลือกยิงเองโอ้โหรัตนัยเซฟแต่ไม่พ้นแต่นี่ผมมาโขกทิ้งได้โอ้ปัดปลายมือโดนสามเหลี่ยมเลยครับโอ้โห
เกือบไปแล้วครับ
ทำกันสวยครับบีจีจังหวะนี้ตวัดมาบอลหลุดมาแล้วเจ็บได้ยิงลูกนี้ก็ปัดไปก่อนครับโอ้รัตนัย ลูกนี้ยิงมีโอกาสแล้วครับสารัต
เหลือเชื่อครับไม่ได้ประตูนี้ครับทางด้านของ BG ชิ่งกันตรงนี้แล้วแย่เท้าถึงก่อนนะครับแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โห รัตนัย supersave เลยครับ
โอ้ดูว่าผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุมหรือเปล่าไปดูแม่
มงคลสุพจน์ เข้าซ้ายคืนมาพรปรีชางัดขึ้นมาตรงๆลูกนี้มุมแคบกระดกลูกโอ้โหติดเซฟของรัตนัยนะครับ เกือบที่จะได้ลุ้นเอาประตูเหมือนกันครับสิทธิโชค
ดูอีกทีครับบอลยกให้ของพรวิชาตรงนี้ล้ำไปนิดนึงนะครับปล่อยบอลตกพื้นแล้วมีฉลับครับ
แต่ไอเดียการให้บอลถือว่าดีมากเลยนะครับพรปรีชา อากินาโดฉวยโอกาสเล่นเร็วครับบอมขึ้นหน้าไปก่อนเอ้าบอลข้ามมาริคาโดหลุดเดี่ยวแตะลูกนี้ supersave ครับโอ้โหบล็อกไม่ได้รัตนัยแล้วก็เคลียร์ทิ้งไม่ได้เลยเกือบจะ 2-2
นักเตะใหม่ ดูอีกทีครับจังหวะบอลตกกะพลาดครับโอ้แล้วริคาโดพยายามจะยกลูกนี้แต่ว่ารัตนัยรู้ทันครับ พลาดเต็มๆเลยครับพี่ตาวีลูกนี้ถ้าเสียประตูก็รับผิดชอบไปคนเดียวเต็มๆครับ
สลับไปซ้ายอีกทีหนึ่งสุรมังเคาะคืนอัสซอยโดนสกิดยังได้ครองบอลอยู่ขวาลูกนี้ปั่นเสาสอง supersave ครับรัตนัยบินปัดออกไปได้ครับ
โอ้สวยทั้งคนยิงคนเซฟเลยครับ สองมือเต็มๆครับพุ่งปัด ไม่งั้นเสียบสามเหลี่ยมแน่นอนครับลูกยิงไกลของอาซาซอย โอ้นี่ถ้าเข้าในประตูสุดสวยเลยครับ
สามเหลี่ยมเห็นเลยนะครับ
ใช่ครับ
ต้องชมรัตนัยนะครับ footwork ดีมากครับ step ขาไปรอได้เสาสองก่อนหน่อยหนึ่งทำให้พุ่งถึงนะครับ
จะมีสักลูกไหมสุพรเปิดมาแล้วลูกกดลูกนี้โอ้โหครับแม่เนี่ยครับมีโอกาสวางเท้ายิงเลยครับแต่ว่ายังปัดออกหลังไปได้ครับต้องชมวรวุฒิศรีสุภาเลยครับ
ต้องโวยเพื่อนครับปล่อยให้โล่งได้ยังไงครับบอลจากสุพรครับแบ็คขวาเปิดมาแล้วเป็นแบ็คซ้ายครับตัวสำรองที่เพิ่งลงมาครับสกุลชัยแสงโทโพครับ ได้แปด้วยซ้ายครับโอ้โหบอลจะแสกหน้าครับแต่ว่า วรวุฒิศรีสุภาแกปัดได้แล้วดูครับ
โอ้โห เอาครับอภิวัตรเพ่งประโคนย้อนมาตรงนี้แล้วเสาไกลคาราบาติดโอ้โหครับโอ้แต่เป็นวรวุฒิศรีสุภาครับเซฟได้อย่างเหลือเชื่อเลยครับจังหวะนี้
โอ้โหเซฟเองดีใจเองครับ
ก็ถือว่าลูกเปิดจากด้านข้างก็อันตรายครับมีแอริสขึ้นมาด้วยนะ โยนใส่ไปแล้วโหม่งลูกนี้โป้แต่ว่ามันยังตรงตัวของทางวรวุฒิครับปัดออกไปได้เนี่ยครับแม่
โอ้โหโหม่งลูกนี้เนี่ยหันหลังให้ประตูอยู่เลยนะครับอลิส สัญชาตญาณล้วนๆนะครับโอ้โหสะบัดตรงนี้เนี่ยบอลเสียบใต้คานด้วยแต่ว่าวรวุฒิ ยังเร็วพอนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ9ลูก supersave ของผู้รักษาประตูของเราชอบลูกไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้และถ้าพลาดลูกไหนไปเราก็ขออภัยไว้ด้วยครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ